คุณท่านคะข้าวต้มร้อนๆคะ่ะฉันไม่กินคุณท่านทำไมทำแบบนี้ล่ะคะตั้งใจทำมาให้คุณท่านนะคะฉันอยากกินอะไรที่อร่อยๆเป็นคำสุดท้ายคุณท่านอยากจะกินอะไรคะเดี๋ยวรู้ทำมาให้ฉันอยากกินกวางตุ้งน้ำมันหอยผักกวางตุ้งบล็อกชอส์ มีบล็อกชอยส์ไหมคะอ๋อกวางตุ้งเหรอไม่มีหรอกนาดานอ้อะไรนะอ๋อไม่ใช่หน้ามันหาทั้งตลาดก็ไม่มีหรอกแล้วฉันจะหามันได้ที่ไหนล่ะคะป้าไปตามไดเรชชั่นนี้กวางตุง้งบล็อกชอยส์กวางตุง้งดับมันให้กวางตุง้งบล็อกชอยส์กวางตุง้งกวางตุง้งบล็อกชอยส์ มีบล็อกชอยส์ไหมคะหะงผักกอรอกตุ้งอะค่ะลุงก็เหยียบอยู่่นไงแล้วทำไมมันเล็กจังอะไม่ใช่หน้ามันนาดันไม่ใช่หน้าฝนแบบนี้มันต้องกินผักโขมสายบัวหรือว่าตำลึงกำลังงามเลยกินอร่อยด้วย น้าอยากกินกวางตุงกวางตุงกวางตุ้งกวางตุ้งกวางตุ้กวางตุ้ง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 กวางต้งกว้ก็าง้งวางตุ้งกาง้งกวาุ้งุ้้งวางงุ้งกางต้ตุวาตุงวางาุงกตวากา้งก้า้ก้้้ง เสร็จแล้ว นอกฤดูแม้จะดูสวยแต่เสียงมีสารเคมีที่อันตรายปลอดภัยกว่าแค่หัดมากินผักให้ตรงตามฤดูกาล